ดอกเทือนี้ พี่น้องเอ๋ยเสียงพิณเสียงแคนกองเสียงกองดังสนั่น โหวดฉาบชิงดังประสานโปงลางดังคึกคืนจนลืมเศร้ามวลขจาย วงโปงลางหนองเซียงซุยโนนสะอาดใดอนุรักษ์และสืบสานศิลปะโบราณฮีตข้องเดิมดาเขามาร่วมโตกันเขาเป็นวงออกมาแอวแนวอีสานอ่อยต่อยเสนอให้ท่านผู้ชมแท้แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยณต่อจากนี้ไปขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านได้พบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของวงโปงลางโรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาดได้ณบัดนี้ค่ะ
เชิญหน้าเวทีเลยนะครับเชิญหน้าเวทีเลยนะครับ เสียงอยู่ไหนเสียง อย่าลืมติ๊บอย่าลืมติ๊บ อย่าลืมติ๊บอย่าลืมติ๊บ น้องนางรำรำไปตามโต๊ะได้เลยนะครับ เดินฟ้อนไปตามโต๊ะได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะครับอย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะครับ ยังมีอีกหลายชุดการแสดงนะครับ น้องๆที่รำเสร็จแล้วถ้าอยากได้ติ๊บนะครับมารำต่อที่โต๊ะได้นะครับ รำบายศรีสู่ขวัญนะครับ จะเรียกขวัญให้กับพี่น้องเพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นางรำจิ๋วนางรำจิ๋ว อนุบาลนะครับคุณครูบอกว่าอนุบาลนะครับ อ๋อปไหนครับปไหนปหนึ่งปสองโอเคโอเคโอเคครับ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์งามเยือนจึงได้เชิญบายสีเพื่อนสู่ขวัญไทย ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกิน ทั้งบุพภา ภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันนานา นายนา หอมมานาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยครับ น่ารักมากครับน่ารักมาก คุณครูบอกว่าชุดเมื่อกี้นะครับเป็นชุดรำบายศรีสู่ขวัญนะครับให้กับ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ย่อเยอะๆย่อเยอะๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นติ๊บได้ไหมคะ ไหม มีแถมอีกไหม มีแถมอีกสักเพลงไหม เดี๋ยวจะมีติ๊บรวมด้วย มา ด้านหน้าเวทีลูกมา โอเคครับขอบคุณมากครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมามอบ จะมีทุนการศึกษาให้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทุนการศึกษารวมทั้งหมดนะครับ 5,000 บาทนะครับ ขอเชิญตัวแทนหนึ่งคนเด็กๆรับรางวัลเลยนะครับ พี่ๆครับพี่ๆมาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้สัก2คนได้ไหมครับจะได้ balance กันนะครับขอบคุณครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย1 2 3 mini heart หน่อย mini heart หน่อย <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับเด็กๆเชิญครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ4นะครับเด็กหญิง วิชยาดา จันทชัยนะครับรองชนะเลิศอันดับ4นะครับขอเชิญครับมา
เอาให้พ่อเปียก
ต่อเลยต่อเนื่องเลย
อันดับ4พ่อเปียก
รับเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินลงฝั่งนู้นเลยนะครับลูก นี่นะครับรองชนะเลิศอันดับ4นะครับเด็กหญิงวิชยาดาจันทชัยนะครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับ3นะครับเด็กหญิงอัชราพรวิไลรานนะครับ ลำดับชั้นป .2 นะครับ รับทุนการศึกษานะครับขอบคุณครับ
ไอเดนมานี่ครับไอ้บาสไอ้มันโกดำครับ เชิญครับเชิญครับมามอบรางวัลให้เด็กครับ
โอเคครับลำดับต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเด็กหญิงนันทิชาเขียวคำพานะครับ นักเรียนชั้นม .3 นะครับขึ้นรับรางวัลด้วยนะครับ โอเคกล้องไหนชูมือนะครับ มาเลยครับลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงนันทิชาเขียวคำพานะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ยิ้มหน่อยจ่ายยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยได้รางวัลยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ลำดับต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับเด็กหญิงปรียาพร ลวดอุปโปนะครับ พี่อ่านชื่อถูกใช่ไหมโอเคครับนี่นะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับ
โอ้โหครับโกดำมามีเต็มยศมาครับ
และ
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับรางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับเด็กหญิงพัชราภาโสบุญมานะครับนักเรียนชั้นม.2 ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ และที่เราได้มอบทุนการศึกษาไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลรวมกันมูลค่า 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวก็ เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับแล้วก็